โจ๊ก อาศัยอยู่บ้านพักสองชั้น ในบ้านมีเครื่องใช้ไฟฟ้าหลายประเภท โจ๊กต้องจ่ายค่าไฟมากกว่าหนึ่งพันบาทต่อเดือน โจ๊กบอกโจ๊กประหยัด เริ่มรึยัง
โอ้ ประจำ เดี๋ยวนี้ผมรอบคอบ ผมรู้จักใช้รู้จักประหยัดมากขึ้น
ยังไง
ก่อนออกจากบ้านผมไฟทุกดวง ดึงปลั๊กออกทุกปลั๊กหลังจากเลิกใช้งานนะครับ
ต่อมาเป็นไง
ก็เงินเหลือครับ จ่ายค่าไฟน้อยลง ช่วยชาติ ช่วยโลก
แล้วดีไหม
ดี